เมื่อก่อนเขาเรียกเกาะผีทักนะ
ผีเหรอ
ผีทักฮะมันมีประวัติถ้าชาวประมงนั่งเรือผ่านหน้าเกาะพิทักษ์ทุกครั้งจะเกิดวิกฤตการณ์ตามธรรมชาติฝนฟ้าคะนองพายุจะเข้าทุกครั้งจะต้องมีคนเรียก
เหรอ
เป็นคนยืนเรียกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ยืนเรียกเลยนะ
ในหนึ่งปีเนี่ยรายได้เนี่ยมันถึงขนาดไหนครับ
ถ้ารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จประมาณไม่ต่ำจากห้าสิบล้าน
เฮ้ย
อากาศก็ดีดินก็ดีน่าจะปลูกกาแฟได้ดี
ตรงนี้ปลูกกันทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ไร่
ของสมาชิกก็อยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ไร่ประมาณนั้น
เยอะมากเลยนะ
แล้วรายได้ต่อปี
ที่สามปีย้อนหลังมาก็เก้าสิบและหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ร้อยมานี่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านปีนี้
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
The Great สุดยอดนักคิดนะครับวันนี้นะครับเราสองคนเดินทางมาที่จังหวัดชุมพรแห่งนี้นะครับผมที่เกาะพิทักษ์นะครับแน่นอนว่ารายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติรับรองว่าวันนี้นี่ตูมตามจะได้เที่ยวอย่างเต็มอิ่มแน่นอนครับ
จัดเต็มเลยนะพี่
จัดเต็มเลย ผู้ใหญ่รังนะครับเป็นผู้ใหญ่แห่งบ้านเกาะพิทักษ์แห่งนี้นะครับ
เมื่อก่อนเขาเรียกเกาะผีทักนะ
ผีเหรอ
ผีทักฮะมันมีประวัติถ้าชาวประมงนั่งเรือผ่านหน้าเกาะพิทักษ์คือฝั่งหาดทรายฝั่งนู้นนะทุกครั้งจะเกิดวิกฤตการณ์ตามธรรมชาติฝนฟ้าคะนองพายุจะเข้าทุกครั้งจะต้องมีคนเรียกต้องเรียกให้มาพักที่เกาะพิทักษ์ก่อน
เหรอ
เป็นคนยืนเรียกเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ยืนเรียกเลยนะดังนั้นเกาะพิทักษ์น่าจะชื่อว่าเกาะผีทักษ์ตามตัวนั้นพอสองสี่หกสี่เนี่ยกรมการปกครองประกาศเกาะพิทักษ์ให้เป็นหมู่บ้านเปลี่ยนจากเกาะผีทักษ์มาเป็นเกาะพิทักษ์ทุกวันนี้หลังคาเรือนทั้งหมดเป็นห้าสิบสองหลังคาเรือนนะผมมีนโยบายว่าเด็กเนี่ยเรียนหนังสือกลับไปเนี่ยถ้าทำงานบริษัทขอกลับบ้านได้ไหมถ้าคุณเป็นข้าราชการผมไม่ว่า ดังนั้นเมื่อเราทำเกาะพิทักษ์ขึ้นมาเราพยายามสร้างเกาะพิทักษ์อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยเหมือนสร้างกระปุกออมสินไว้ให้ไงคุณมาหาได้ไหมคือเด็กกลับเกาะพิทักษ์เยอะมาก
กลับมาทำงานที่บ้านกลับมาช่วยพัฒนา
เนี่ยทำกันดูแลเนี่ยที่ขายของมั่งทำรับนักท่องเที่ยวมั่งคือมีรายได้ตรงนี้สองห้าห้าเก้ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาแล้วก็มามองมองว่าคนเกาะพิทักษ์เนี่ยเขาทำงานเป็นรูปแบบแบบนี้ส่งประกวดได้ไหมเกาะพิทักษ์เลยติดหนึ่งในสิบหลังจากนั้นที่เกาะพิทักษ์ได้เลือกจาก ซี เอ วี ขึ้นมาเนี่ยการพัฒนาทั้งหลายเนี่ยหนึ่งที่ได้แรกๆเลยของ ซี เอ วี เนี่ยหนึ่งองค์ความรู้ นะการทำแพคเกจจิ้งทำยังไงขายระบบสื่อออนไลน์ทำยังไงเขาจะหนุนเสริมเรื่องตรงนี้นะและคนไม่เคยทิ้งเรา
ในหนึ่งปีเนี่ยรายได้เนี่ยมันถึงขนาดไหนครับ
ถ้ารวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จประมาณไม่ต่ำจากห้าสิบล้าน
เฮ้ยห้าสิบครัวเรือนเนี่ยนะครัวเรือนละล้านต่อปีโอ้โห เอาล่ะอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ต้องห้ามพลาดเลยนะผู้ใหญ่นะนั่นคือการดำน้ำดูปะการังแน่นอนนะครับที่เราจะเดินทางไปดำน้ำที่ไหนครับเกาะคราม ยามค่ำคืนแบบนี้ก็ต้องออกมาไดหมึกกัน
ไดหมึก
ฤดูไหนที่หมึกจะเยอะที่สุด
เริ่มตั้งแต่เดือนกุมกุมภาครับก็จะไล่ๆมาเรื่อยๆ
เอาเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้หนึ่งตัว
โอ้โห หวานมากอ่ะ
เหมือนแบบว่ากินมะพร้าวอ่อนอ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในของดีของชาวเกาะพิทักษ์
นี่คือปลาอินทรีฝังทรายนะคือการฝังทรายของปลาอินทรีที่นี้มันกรรมวิธีมันเยอะนะครับที่ที่ที่ต้องทำปลาอินทรีฝังทรายเนี่ยมันจะทำให้เนื้อนิ่มทรายที่ใช้ต้องทรายทะเลทั้งนั้นใช้เวลาประมาณสิบวัน
สิบวัน
เอาขึ้นแล้วกินได้เลยแปรรูปเป็นน้ำพริกเนี่ยปลาอินทรีฝังทรายเนี่ยเนี่ยมันต่อยอดมาตรงนี้ได้เนี่ยปลากระบอกร้าต่อยอดนางโลโก้ packaging ทำยังไงไม่ออกกลิ่นในแบบนี้
อันนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยดูแล
ช่วยดูแลเรื่อง packaging และก็ตลาดนี่นี่กะปิที่ดังดังเกาะพิทักษ์ก็เรื่องนี้กะปิกุ้งอย่างเดียวนะเนี่ยครับคือเขาไม่มีลูกปลาอะไรปนเลยนะบางคนมาเห็นปุ๊บนี่ทำไมมันดำๆที่ตากุ้งนะ
ตากุ้ง
แล้วหลังจากนั้นก็มาต่อยอดเรื่องผ้าเสื้อผ้าที่มาทำกันนะก็มาทำเรื่องผ้ามัดย้อมที่เอาธรรมชาติเนี่ยใบมงใบไม้ที่ธรรมชาติออกสียังไงเนี่ย
สีธรรมชาติด้วย
นึกนี้ตัวนี้จริงๆนะใบไม้ที่มันสามารถมันทำเป็นรูปได้นะเหมือนเนี่ยเนี่ยสีนี้มันสีเปลือกเข้ม นักท่องเที่ยวมาที่เกาะพิทักษ์ที่ขาดไม่ได้คือแกงเหลืองนี่แหละ
แกงเหลืองนี่
ตัวนี้แหละหมึกผัดหวานหมึกต้มน้ำพริกปลาอินทรีฝังทรายตัวนี้เป็นปลาสีเสียดฝังทรายแล้วเอามาทอดแล้วก็ยำนะ
อาหารที่พักนี่รวมหมดแล้ว
รวมหมดฮะแปดร้อยบาทต่อคนเนี่ย รวมอาหารแบบนี้สามมื้อ
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทนะ
นอนหนึ่งคืนอาหารสามมื้อ
ครับผมแล้วเรือรับส่งอีกนะตอนเย็นก็มีปิ้งย่างด้วยภูมิใจมากที่สุดคือคนเกาะพิทักษ์เริ่มไม่ขายที่ออกจากเกาะพิทักษ์เด็กเริ่มทยอยกลับบ้านอย่างน้อยๆที่ผมเป้าหมายสูงสุดที่กำลังทำตอนนี้คือ Green Island ไม่ได้ต่อไปเรื่องขยะเนี่ยถุงพลาสติกต้องไม่มีที่เกาะพิทักษ์
ผมประทับใจแบบแผนหลายๆอย่างของผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ของชุมชนที่นี่ผมรู้สึกว่าจุดสำคัญคือความสามัคคีของคนในชุมชนเนี่ยแล้วไม่ได้อนุรักษ์แค่แบบว่าให้อยู่แค่นั้นนะเราเห็นว่ามีการพัฒนาในเรื่องของการอนุรักษ์ต่อเติมเพิ่มเติมไปอีกผมแบบ
ภูมิใจ สวัสดีครับลุงนุ้ยครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยลุงนุ้ยนะครับเป็นรองประธานกลุ่ม
เกษตรกร
เกษตรกรทำสวน
เขาทะลุ
เขาทะลุแห่งนี้นะครับผม
คนที่สมัยก่อนเนี่ยเขามาแล้วมาถึงอยู่ก็เห็นสภาพพื้นที่ว่าน่าจะปลูกกาแฟได้ดีแล้วเป็นฝนแปดแดดสี่นะครับอากาศก็ดีดินก็ดีเขาก็เลยไปเอาต้นพันธุ์มาแล้วมาถึงก็มาลองปลูกพอมาปลูกได้ปุ๊บสามปีเป็นลูกมาบูมจริงๆที่ตำบลเขาทะลุเนี่ยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเพราะมาปลูกแล้วมันได้ผลคุ้มค่าสายพันธุ์โรบัสต้าครับอากาศร้อนชื้นถ้าทางเหนือเนี่ยมันจะหนาวนั่นคืออาราบิก้าครับ
เอกลักษณ์ของโรบัสต้ามันอยู่ตรงไหน
คือความเข้มข้นของรสชาติของกาแฟ
ตรงนี้ปลูกกันทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ไร่
ของสมาชิกก็อยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน ไร่ประมาณ
เยอะมากเลยนะ
ปีหนึ่งเนี่ยนะครับผลผลิตมันได้สักกี่ตันกันครับ
ประมาณ หนึ่งพัน ตัน
แล้วรายได้ต่อปี
ที่สามปีย้อนหลังมาก็เก้าสิบและหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ร้อยมานี่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านปีนี้
ดีขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
มีผลิตภัณฑ์อยู่ทั้งหมด สี่ ตัว เป็น original และเป็นตัวแรกที่เปิดทางให้กาแฟเขาทะลุครับเป็น three in one ครับ ตัวนี้รสชาติหอมนุ่มกลมกล่อมตัวนี้เป็นสูตรสอง special
ครับ
ตัวนี้เข้มด้วยกาแฟ
อืม
นะครับ
แล้วก็มี three in one ชนิดซอง
ตัวสีเขียว
สีเขียวตัวนี้
ครับเข้มสุดๆ
สำเร็จรูปมีสามชนิด แล้วก็มีแบบที่เป็นกาแฟสด
เมล็ดกาแฟ
เมล็ดกาแฟคั่วสดอย่างนี้
ครับนี่คือกาแฟสด เพราะว่าเราเองก็ทำกาแฟสดนะครับ แล้วก็มีการขายแฟรนไชส์ด้วยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้มาช่วยกลุ่มเกษตรกรทำสวนเขาทะลุนั้นก็มาช่วยในส่วนลดการสูญเสียในขั้นตอนการผลิตพอเขาบอกปั๊บว่าคุณน่าจะใช้ทศนิยมที่ละเอียด
ซื้อตาชั่งใหม่ว่างั้น
ซื้อตาชั่งใหม่ซื้อตาชั่งทองเลยพอชั่งทองปั๊บเนี่ยมันเป๊ะละเอียดอ่อนมากนะครับยี่สิบกรัมมันก็ยี่สิบกรัม
ครับ
รายได้จากปีนั้นที่เรามีกำไรธรรมดาอยู่ประมาณเก้าล้าน
ครับ
พอหลังจากที่เราซื้อตาชั่งมาขึ้นเป็นสิบสามล้านกว่า
กำไรเห็น
นั่นคือกำไรไม่ต้องทำอะไร
แค่ซื้อตาชั่งอย่างเดียวก็กำไรแล้ว
ภูมิใจนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบกาแฟอยู่แล้วแล้วได้มารู้มาเห็นอีกวิธีหนึ่งแล้วก็ชาวบ้านทุกคนผมเห็นว่าเขายั่งยืนได้ร่ำรวยได้หรือว่าสามารถอยู่ได้ในชุมชน
คนไทยก็จะได้กินกาแฟดีๆไปตลอดเลยคนที่นี่ก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีไปตลอดเลย
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ